วนาทิตวา สุขนาทัง พุทธันจะ ธัมมันจะ สังขันจะ สาธุกัง นะโมพุทธายะ ทิพมันตรานัง ทิพมันตรานัง ปวัคขามิ ยะถาพลัง ปัญจอัครา นิชาตา นะโมพุทธายะ วันทติ นามัสสิตวา อิสีสิทธิ โลกนาถัง อนุตตรัง อิสีจะ พันธนัง สาตรา อหังวันทามิตัง อิสีสิทธิ เวสะ วันทิตวา อาจริยัง ครูปาทัง อาคัจฉาหิ สัพพกัมมา ประสิทธิเม สัพพะ อันตรายังวนัสสันติ สัพพสิทธิภวันตุเม มะอะอุ อธิกมูลัง ตรีเทวานัง มหาสาตรา อุอุ อะอะ มะมะ มันตรา อุสาอาวา มหามันตัง องการพินทุ นาทัง อุปันนัง พรหมา สหบดี นามัง อาทิกเป สุอาคโต ปัญจ ปทุมัง ทิสวา นะโมพุทธายะ